มาทานร้านนี้กี่รอบก็จะล็อกมงให้กับเมนูนี้ตลอดสำหรับ flatbread ที่เป็นกระแสมากๆในตอนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ต้อง Chenin เท่านั้นค่ะ เป็นร้านที่บรรยากาศเหมาะกับมาดินเนอร์สุดๆ ไม่ว่าจะมาเดทหรือว่ามาเมาท์มอยกับเพื่อนคือ vibe เขาดีจริงๆ และเมนูที่ยืนหนึ่งนั่งหนึ่งในใจแบบอยากแนะนำให้ลองคือนี่เลยค่ะ เมนูแรก tagliolini มันกุ้งแบบเข้มข้น
หอม
creamy เคลือบเส้นทุกอณูเปรี้ยวและเผ็ดนิดๆไม่มีความเลี่ยนเลยค่ะ
ซอส
ถัดไปเป็น flatbread cheese ziti
ไข่แดงฉ่ำ
มีความ creamy ให้ชีสมาแบบปึ้งเค็มๆนัวๆเหนียวนุ่มหนึบหนับแต่ละคำเหมือนโดนแป้งอบก่อน
แป้ง จริงๆ คุณพี่แบบนั้นเลย
และนี่เป็น flatbread ตัวใหม่ที่ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้
คุณพี่เขาชื่อว่า Green Velvet
หอมกระเทียมกับพาสลีย์ตลบอบอวนในปากเวอร์
มีความเปรี้ยวนิดๆ เลยไม่เลี่ยนเกินไปค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เมนูใหม่เหมือนกันเป็นลาซานญ่าที่หอมเครื่องเทศ
แป้ง
spinach บางจุดจะกรุบกรอบด้านในฉ่ำด้วยรากูกับ
แล้ว
bechamel sauce ลงตัวมาก และเมนูสุดท้ายที่อยากแนะนำคือ grilled branzino ค่ะ
อันนี้คือที่สุด
ซอสรสเกินเรื่องกันเบอร์
เปรี้ยวนิดๆ เผ็ดหน่อยๆ
ปลานุ่มหอม grill ฉ่ำๆหนังกรอบอีก
บ้าบอมาก
เป็นเมนูที่ลองแล้วคุณพี่จะหลงรักเพราะความเหนียวนุ่มหนึบหนับของ
โดยเฉพาะ
flatbread
ไปค่ะ
ร้านอยู่ในซอยสุขุมวิท 31
แนะนำ
ให้จองก่อนนะคะ เพราะว่าคนแน่นมาก